คณิตเพิ่มเติมม สี่ เรื่องเซต แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง ค ข้อที่ สาม กำหนดแผนภาพดังนี้ จงหาจำนวนสมาชิกที่อยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ในเซต B จำนวนสมาชิกที่ไม่อยู่ในเซต A และไม่อยู่ในเซต B จำนวนสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A และ B ข้อแรก จำนวนสมาชิกที่อยู่ในเซต A แต่ไม่อยู่ใน B เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามาดูพิจารณาเซต B จะมีส่วนที่ซ้อนทับกับ B อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เอาของ B เลย ตัวที่อยู่ใน A ก็จะมีตัวเดียว ซึ่งก็คือ A นั่นเองค่ะ จำนวนสมาชิกที่ไม่อยู่ใน A และไม่อยู่ใน B ซึ่งนี่คือขอบเขตของ A กับ B ไม่อยู่ทั้งใน A กับ B ก็จะมีตัวข้างนอก สอง ตัวนี้คือ D กับ E คำตอบก็คือ สอง ตัวค่ะ จำนวนสมาชิกที่อยู่ทั้งในเซต A กับ B ใน A กับ B จะมีสมาชิกที่ร่วมกัน ก็คือตรงส่วนนี้คือส่วนที่ซ้อนทับกัน ก็จะมีสมาชิกทั้งหมด สาม ตัวก็คือ X Y และ C ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ สาม ตัวค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ